โอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลา ดูปลาดาวมาน้ำและลงมาดาดีดาโอ้โอยให้น้ำมันฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับ
หากว่านานกว่านี้ไม่ไหวก็ใจของฉันมัน calling you อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ย เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว หากว่านานกว่านี้ไม่ไหวก็ใจของฉันมัน calling you อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ย เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว
กูคือสิเป็นความสุขให้ไผบ่ได้ดอก ขนาดชีวิตกูก็ยังพอเฮิมเฮิมๆนี่
ทิมน้องสาทิมน้องสา อย่าหัวซาคนที่นั่งห้องไห้หากเมื่อนี้อาย
โอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลา ดูปลาดาวมาน้ำและลงมาดาดีดาโอ้โอยให้น้ำมันฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับ
โอเดโอป้าเอ๋ยโอป้าเอ๋ยน้องก็เลยยกผ้าเขา มีลาบเท้าและต้มเอียนพร้อมกิมจิสมพักเสียนยำอึงเผาเผาบัก
เขาไม่ได้ชอบมึง เขาแค่ทำให้มึงชอบเขา เข้าใจเปล่า วู้